สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับความฝันนะคะ เป็นความฝัน พญายเนียงเราไปนอนนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูอยู่นานะคะโดนๆเพิ่นจะฝันนะคะ เพิ่นฝันว่าพ่อเพิ่นตายแล้ว ตายเป็นผีแล้วนะคะ ตายได้4 ปีแล้วนะคะ มาบอกเลข จะใช่หรือบ่ใช่กับบ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเราบ่เคยฝันจักเที่ยนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลขอายุคนตายกับเลข คนตายมาบอกเลขนะคะเพิ่นเป็นผีนะมาบอกเลขสิเป็นตัวใดนั่นก็เข้าไปฟังเข้าไปชม ความฝันของพ่อใหญ่สำเนียงไปนำกันเลยค่ะ คนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเพิ่นนอนนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูนะคะ
อัน
ฝันวางใดก็เว้าให้ฟังนำแหน่
ฝันว่าพ่อใหญ่เพิ่นลงมาหาเพิ่นเลยถามว่าบักหลามานอนหยังอยู่นี่
อันพวก เดี๋ยวถามก่อนค่ะพ่อใหญ่นั่นเพิ่นตายหรือเพิ่นเป็นคน
พ่อใหญ่พูนพ่อเจ้าของนั่นล่ะ
เพิ่นตายไป
เพิ่นตายแล้วบ่
เพิ่นตายแล้ว
เพราะว่า FC ในช่องเพิ่นบ่รู้นำเจ้าเด้พ่อใหญ่ว่า
โอ้ตายแล้ว
เป็นพ่อใหญ่อยู่เรือนนั่นล่ะ
พ่อใหญ่อยู่เรือน
ตายแต่โดนแล้วบ่ค่ะ
เพิ่นตายแตะโดนแล้วบัดทีนี้
พ่อ3 ปีไป
บ่เคยฝันหาเพิ่นจักเที่ย
ตายพ่อ 3 ปีไป
บ่
มันก็สิ3 ปีตัวตัดนี้ไป นั่นล่ะ
อืม
บัดทีนี้เนี่ยเพิ่นลงมาเพิ่นเลยถามว่าจั่งซี้ บักหลามึงคือมานอนอยู่นี่ ก็เลยว่าอีพ่อผมมันเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่อยู่นี่ล่ะเฝ้าหมู มึงเอาบ่เลขเขาจะเอาให้ ผมก็จะได้อยู่เหลียวก็เลยว่านะ เอาไปเลย38พ่อเว้าเสร็จแล้ว เราก็หันหลังย่างเลยนะครับ
โอ้หันหลังย่างไปเลย
หัน เพิ่นย่างหันหลังอวยให้แล้วเพิ่นก็ย่างไปเลย
เพิ่นบ่ได้สั่งบอกว่าไปก่อนเด้อบัดนี้เพิ่นบ่ได้ว่าบ่
นั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ได้ว่าครับเพิ่นก็เว้าส่ำนั้นล่ะ ผมเว้าส่ำนั้นแล้วผมก็เลยสะดุ้งขึ้นเด้บัดทีนี้เพิ่นไปแล้วอีพ่อมาหาตัวนี่ว่า
อืม
นั่นล่ะ
อืม อันอายุเพิ่นได้จักปี จำได้บ่จำได้บ่
81ติฮะ นี่เนาะอายุเพิ่นตอนเพิ่นเสียก็11 ปี
81ปี
ว่าแม่น11นั่นล่ะ
87 87
87ติฮะ
87บ่
87ตาย87 ปี
อืม
ถ้าจำบ่ผิด
อายุเพิ่น87ปีเอ้าเป็นหยังคือจำอายุเพิ่นบ่ได้
ครับ
เพิ่นคือเอิ้นบักหำอยู่
เพิ่นก็เอื้อนอยู่แต่ว่ามันยังจำอายุเพิ่นบ่ได้
เพิ่นตายหลายปีแล้วเด้
หลายปีแล้วดิ
อืมหลายปีแล้ว
4 ปีสิแก่เข้าปีนี้ละนี่ละปีที่ 4
แม่นบ่ สิแก่เขาปีนี้ล่ะเพราะว่ายายตายก่อนอีพ่อ
อืม โอ้แต่ว่าเฒ่าพ่อมานี่มาหานี่เพิ่นก็ว่าให้38อายุเพิ่น87ปี
ยายอยู่เรือนนั่นน่ะ นี่ล่ะ 87 ปีอายุเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้คืออยู่เด้อบัดที่นี่87นี่ เพิ่นเคยมาหาเที่ยวบ่ตาพัดเพิ่นตายไป่
บ ตาพัดเพิ่นเสียชีวิตนั่นเพิ่นบ่เคยมาหาจักเที่ย
อ๋อ นี่ครั้งนี้เนาะเพิ่นมาหา
มีครั้งนี้ล่ะ นี่แหละเพิ่นคล้ายๆว่าคือจั่งเพิ่นบ่ไปไสนี่
เพิ่นเห็นลูกเต้าลำบากบ่
มันก็สิแม่นอยู่ดอก
เพิ่นเลยอยากให้โชคบ่
แม่นครับ
อืมบัดนี้สิกล้าซื้อนำเพิ่นบ่เพิ่นบอกนี่สิกล้าซื้อนำเพิ่นบ่
บ่
ผมสิลองเสี่ยงโชคเบิ่งอยู่ดอกครับงวดนี้
สิใส่จัดหนักอยู่แม่นบ่
ครับสิลองเบิ่งอยู่ดอก
งวดนี้ก็
ผมมีลูกปืนแล้วทีนี้
อ๋อ
อา
เพิ่นได้เงินขายหมูติ
โอ้
เพิ่นมีเงินแล้วเพิ่
<laughs> มีทุนแล้วว่า
มีทุน
นขายหมู
ง่ายๆเออมีทุนแล้ว
แล้วครับ
ขายหมูได้เพิ่นสิซื้อเลขซื้อ
เออ โอ
เออ
ตัวนี้ล่ะแม่นบ่
้
นั่นล่ะแม่นนี่ล่ะ
เพิ่นบ่ได้บอกติว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
อา เออเพิ่นบ่ได้บอกบ่
เพิ่นบ่ได้บอกก็คือว่าเพิ่นมาบอกส่ำนั้นเพิ่นก็ย่างไปเลยแหมครับ
อื
ครับ
ม
เพิ่นย่างผ่านแหมคือว่าผมนอนอยู่นี่เพิ่นย่างมาจากทางพี้เดะ ย่างมาทางคอกหมูมาจั่งซี้แหมครับ
อืม โรงเรียนเพิ่นอยู่หั้นเนาะ
อืม
แม่นเพิ่นสิลงมาทางนี้
เพิ่นเนี่ย
เพิ่นย่างมาผมก็นอนอยู่เรือนแม่นบ่ล่ะ เพิ่นย่างแล้วเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นก็เบิ่งอยู่เพิ่นเบิ่งอยู่บัดทีนี้เพิ่นก็ย่างไปเลยแหม
เพิ่นว่าจั่งใดก็เว้าใหม่ก่อนน่ะว่าหั้นบ่ทันตั้งใจฟังเพิ่นย่างมาเพิ่นว่าจั่งใดก็
บักหลามันก็มานอนอยู่นี่
อา
เออ มานอนหยังอยู่นี่ โอ้ยผมก็มานอนเฝ้าหมูเฝ้าไก่นั่นล่ะอีพ่อ เอ้ามึงคือลำบากลำบนแท้ มึงเอาบ่เลขบอกว่าส่ำนี้แล้วก็มึงเอาไปเลยเด้อ3883แล้วก็เพิ่นก็บ่บอกผมดอกลางเด้เออ
อ๋อ
นั่นล่ะเพิ่นก็ย่างไปเลย
เว้าส่ำนี้ อืม
นั่นล่ะ นั่นล่ะส่ำนั้นล่ะ
หายไปเลย
หายไปเลยเพิ่นย่างเห็นหลังแวบๆหน่อยๆก็หายไปเลยแหม
แนมเบิ่งหน้าเพิ่นบ่บ่ได้เหลียวเบิ่งหน้าเพิ่น
เพิ่นบ่ค่อยสู้หน้า
เพิ่นคนละภพแล้วเนาะเพิ่นบ่ได้เป็นคนแล้วเนาะเพิ่น
เพิ่นบ่ค่อยสู้หน้า นั่นล่ะ
บ่สู้หน้าเรา
พอเพิ่นย่างไปแล้ว ในความฝันสะดุ้งเด้บัดทีนี้ แม่นอีพ่อมาหาตัวนี่วะ เพิ่นเห็นลูกลำบากลำบนเพิ่นมาหาตัวนี้
แต่ว่าจำได้เป็นเสียงพ่อเจ้าของคักๆแม่นบ่
เพิ่น
แม่นนั่นล่ะ
แต่ว่าจำหน้าบ่ได้แม่นบ่
มันเพิ่นบ่อยากสู้หน้าแหมครับ
อืม
เพิ่นเว้าเพิ่นหันหน้า
เพิ่น
กับเสียงเพิ่นก็คือเสียงเพิ่นนั่นล่ะ จำเสียงเพิ่นได้อยู่
อืมก็ธรรมดาเนาะ
เออ เพิ่นก็สิเลียงตาเบิ่งซื่อๆครับครับ
อืม
เพิ่นบ่สู้หน้าเรา
นั่นล่ะ เพิ่นบ่สู้หน้าเรา คล้ายๆมันคนละภพกันนั่นน่ะนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นบอกส่ำนั้นเพิ่นก็ย่างไปแล้วก็หายไปเลยบัดทีนี้
ครับๆอืมเป็นห่วงลูกเต้าเดี๋ยวนี้เนาะย้านลูกเต้าบ่พออยู่บ่พอกินเนาะ
ครับ ผมสังเกตเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ไปไสเดะเพิ่นเหน็บแนมคือกันเพิ่นแนมอยู่ตลอดเดะ
อื
เออ
แต่มื้อพู้นฝันอีกบ่บัดนี้
ม
แต่หมู่เพิ่นบ่ทันฝัน บ่ทันฝันอยู่
ฮึ บ่ทันไปเฝ้าเป็ดอีก
โอ้ยเนาะเลี้ยงไว้เฝ้าก็สุดมากสิอยู่นี่เดี๋ยวนี้
อ๋ออยู่นี่บางมื้อก็ไปนอนเฝ้าเป็ดอยู่พู้นจั่งฝันแม่นบ่คะ
นอนอยู่นี่แหล้ว ลางเที่ยตีหนึ่งก็ ไป
อืม
เบิ่งหมูเป็ด
มันร้องจั่งไปแม่นบ่คะ
คันสมมุติว่ามันร้องก็ย้านหมากัดหมาหยังนั่นแหมเออ
อืมห่าเที่ยมีหมาเข้าไป
จั่งไป
จั่งไปเบิ่ง
ติ
ไปแล้วไปเผลอนอนหลับจั่งซี้ก็ฝันแม่นบ่คะ
เออก็จั่งไปเบิ่ง มันก็ร้องอยู่แล้วล่ะจนรำคาญมันพู้นล่ะ
อืม
มันร้องคักหลาย
ก็ธรรมดาเนาะสัตว์เลี้ยง
เป็ดร้องดูเนาะ
แม่นอยู่ครับ
มันก็กินนำคนเนาะ
มัน15ตัว16ตัวเนาะ คันไปแหนมน่ะเอิ้นกินโลด คาบๆๆๆอยู่บ่นั่น
อ๋อมันไข่ไปแล้วเป็ดบัดนี้
อืม
ยัง
อ๋อบ่ทันไข่เนาะค่ะเนาะ
มันบ่ทันได้พอไข่
ช่วงนี้หมูตัวใหญ่แล้วบ่ครับช่วงหมูตัวใหญ่ไปช่วงนี้
ก็ หมูอันซุ่มหมูน้อยบ่
หมูที่ว่ามันเป็นลูกเป็นหยังนี่นะหมูลูก
โอ้มันก็ ซ้ำเห็นนั่นแหละครับ อืม
อืม
ตัวท่อกระติกน้ำแล้วเด้เนาะ
เออแม่นแม่นแม่นกระติกน้ำน้อยนั่นล่ะ
ติกน้ำน้อยเนาะเพื่อพ่อขายได้จังซี้
ครับพอขายได้แล้วล่ะอืม
บ่ขายได้แล้วผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเด้อพี่น้องเด้อมาซอยเพิ่นเด้อ
แต่ว่าคิดว่าสิซื้ออยู่บ่เลขตัวนี้
ซื้อตัวเนาะ ซื้อเสี่ยงโชคเบิ่ง
สินักบนหรือนักล่างเนาะนี่เนาะผู้ฝันนี่เนาะ
ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
โอ้สิเอาซ้ำกันเลยแม่นบ่
กลับพร้อมติ
แม่นครับ กันไว้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
ได้ก็เลย
อันผู้ฝันคือฉลาดแต่หึ
เพิ่นบอกหางเดียว
เฮ้ย
บ่เพิ่นถอยไปถอยไปเพิ่นเข้าห่มให้ผู้ไทยอยู่แดดไหม
เออ
โอ้
เข้าห่มนำกันเนาะ
เออ ได้10นาทีไป
เอ้อ
โอ้
10 นาทีไปติ
ครับ
หูจักอีก <laughs> ว่า
<chuckles>
เอาพอบ่พอก็คือเก่าแหละว่าแต่ความฝันแม่นพอบ่พอก็สิ
ครับครับครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเออ
แต่ว่าเพิ่นบอกหางเดียวบ่เคยฝันจักเที่ยแม่นบ่
เออ เออบ่เคยฝันจักเที่ย
แต่พอเพิ่นตายมานี่บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ย
อืม นี่ล่ะเพิ่นลงมาหาเพิ่นก็ว่าเออลูกชายกูคือลำบากแท้เออ เพิ่นก็บอกหางเดียวโคโลเพิ่นก็ย่างไปเลย แต่ว่าอายุเพิ่นนั่น87ปีเนาะ อืม
87
นั่นล่ะจักมันสิเข้าทางใดล่ะบังหั้น
อายุเพิ่นน่ะ87
เออเออ
แต่ว่าโตเพิ่นบอกจริงๆคือ38
แม่นเออ
38ในคลิปนี้ก็มี38กับ87นะคะ
ครับ
อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภจะเป็นบ่เป็นกับมาคอยติดตามนำกันเพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยฝันนะคะ ไปนอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่นานะคะโดนๆฝัน พ่อใหญ่เพิ่นตายไปแล้ว4 ปีนี้นะคะเพิ่นมาเข้าฝันลูกชายเพิ่น คือ8338นะคะ แต่ว่าตอนเพิ่นตายอายุ87นะคะโชคโชคหมานๆค่ะ